คุณผิดกติกา
สวัสดีครับ พี่เปาจะเล่นเกม
คุณจะเป็นคนที่
AEIOU กับป้าโอนะครับ เตรียมพร้อม
ออกจากเกมนี้
เตรียมพร้อมครับ
ต้องตาย
คุณต้องตายจากเกมนี้ครับ A E I O U เริ่มแล้วนะครับ
หนึ่ง
one two three เยอะ A E I O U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  O U เฮ้ยคุณว่าคุณผ่านหรือเปล่า
ผ่าน
ไปเกมที่สอง
รอบที่หนึ่งไป
A E I O U คุณจะรีบไปไหนเอ้ย มันต้องนิ่งครับท่าน ท่านมั่วแล้ว เอายังไง เอายังไงเร็วๆท่าน
เกมที่สาม
A
ยังเลยยังไม่ถึงเส้นชัยเลย ยังกิ้งไปไม่ถึงเลย เพราะเขาได้
L U A L U A E I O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  U O U ผ่านไหม
ผ่าน
ไปเกมที่สี่
เกมที่สี่ครับเพื่อนๆ
เกมนี้กระดุกกระดิกตกรอบเลย
ป้าป้าป้า แมงมุม
ช่างมันเกมที่สี่เกมนี้กระดุกกระดิกตกรอบทันทีนะครับตาย one two three A E O U A E O U A E O U A E I O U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  A I O U O U แต่ละท่าเขา
เกมที่ห้าเกมสุดท้าย
เอา น้องบอกว่า 7 รอบนี่แม่
เพื่อนๆดูพี่เปานะ ห้าครับห้าครับ
เอาเมื่อกี้ที่น้องบอกไปนะแม่
โนครับ
น้องบอกว่า7
โนครับตอนนี้สองทุ่ม
เอ้ย
10 แล้ว
6 6 6 6ก็ได้แม่
เอายัง
โอเคเร็วๆ
A E O U
ดูแล้วก็รีบ
ทำไมพูดเบาจังเลย
หมูวิ่งเนี่ย
เกมที่หกเกมสุดท้ายครับดูสิครับใครจะชนะ
ไป ทำท่าสวยๆ
ใครจะชนะครับ เพื่อนๆดูพี่เปานะ
ตุ๊กตาหรือคน
A E I O U A E I O U A E I O U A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  E I O U I I O U
เย
บายโคก้
พี่เปาชนะครับ
ไป
เย้อาจจะไหมทำท่าชนะไง
Yes
ฝากกดติดตามอะไรครับ
ช่องเบบี
บอกเพื่อนๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงเลยครับ
ฝากกดติดตาม
ช่องเบบีเปาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เปาต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับแล้วพี่เปาจะทิ้งคอมเมนต์เล่น AEIOU นะครับ ใครเล่นไม่เป็นก็เล่นได้นะครับ
สนุกไหมครับ
ครับ
สนุกมากเลยครับแต่เหงื่อออกนะครับ
โอ้เหนื่อยหอบ
ต้องถ้ามีพ่อก็เล่นกับพ่อถ้ามีแม่ก็เล่นกับแม่
อ่า อ๋อโอเค
ตุ๊บ พอแม่หันหลังอยู่เราก็เดินได้ ลอง A E I O U แล้วก็หันมาแล้วก็หยุด
โอเค
แล้วก็ พี่เปาจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้แล้วพี่เปาจะไปกันนะครับบ๊ายบายฝากติดตามช่องเบบีเปาด้วยครับช่องนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลย
<laughs> บายบาย สวัสดีครับ จะนอน แล้วนะคะเอาบายบาย
ช่วงนี้ไม่มีคลิปไม่ว่างครับ
ป้าเป็น